เป็นคอกเดียว
ไอ้แดงมึงไปไปเอาบันไดข้างหลังมาหน่อยปะ
โอ๊ยเอาเอามือเดียวก็ได้
โอ้โหบันไดบันไดบันได
แอน
เดี๋ยวมีไม้ยาวไหม
ตอนนี้ลงประมาณสามครับมันจะฉกของมึงนะครับ
แต่บันไดตั้งได้นะ
บันไดอ่ะ
ไอ้หนูเอาบันไดป่ะ
ตั้งนะฮะก็ไอเดียแล้วนะครับเอาไม้ว่าผมจะเฝ้าแอนเหรอวะวันหนึ่ง
ไม่แล้ว
ไดเนี้ยตัวยาวนะ
ฮะ
ตัวยาว
บันไดยาวเหรอไอ้บอล
มานะผู้ภัยร่วมกตัญญูนะครับนำทีมโดยพี่น้องของเราสายเดียวด้วยนะฮะ
เอาไอ้นั่นนะที่จับอ่ะ มีอยู่พี่ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมเหรอ
ใหญ่กว่าเดิมครับ เราจะมีการโชว์งูนะเกิดขึ้น
ลงมาแล้วลงมาแล้วแหวงแล้วไอ้น็อตจับสิจับเลยคีบเลยดิคีบตัวมันก่อนเออคีบตัวมันก่อนเออ ดึงเลยคีบแน่นๆดิดึงไว้คีบเลยดิยาวเลย
กูแล้วไม่เชื่อนี่ยากนะมึง
แล้วหายากเลยตอนนี้เมื่อกี้หนีไม่อยู่นะ
กูบอกแล้วบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆรอก่อนใจร้อนเนี่ยนะ
สวิงพังครับ
พังไปแล้วสวิง
ก็กล่าวว่าลงมาแล้วจะงัดว่ามันต้องมาโผล่
แล้วในน้ำนี่โคตรเร็วเลยมึงแม่งพุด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 
ในน้ำ
เนี่ยปลาแม่งกระปลากระเจิงเลยเนี่ยมาแถวนี้นะมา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 ที่จับมันนี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนีบคอเลยหนีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ถ้าเกิด
เจอตั้งแต่กี่โมงฮะงูเหลือม
เจอตั้งแต่ประมาณก่อน8โมงครับ
อืม
มันก็มาอยู่ที่เดิมของมันอยู่ตรงนี้
อ๋อแสดงว่ามันมาหลายครั้งแล้ว
ก็ก็มีสองสามครั้งแล้วครับ ก็ได้หน่วยกู้ภัยจับออกไปครับ แล้วก็ตอนนี้กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้ใหญ่กว่าเดิมครับ
ก็แสดงว่ามีหลายตัว
คาดว่านะครับ แต่ว่าไม่รู้คิดว่าจะออกมากินพวกประมาณสัตว์พวกนกอะไรพวกนี้หรือเปล่า น่าจะข้างบนนี่แหละครับ ก็ตอนนี้ตกมาในน้ำเนาะ <laughs> เลยต้องหากันยังไงเดีย <laughs> สูบน้ำออกเปล่า หรือยังไง <laughs> ครับ ยังไงก็ฝากหน่วยกู้ภัยช่วยดูแลด้วยครับ เอามันไปปล่อยคืนถิ่นธรรมชาติด้วยครับ
กันเว้ย
กินอะไรไปยังเนี่ยฮะ
กินไปแล้ว
แดกไปแล้ว
ไอ้มิดนอนถ่ายคู่ไหม
แดกไปแล้ว
เดี๋ยวมันจะหลุดสายมึงอะดึงตึงไอ้มิดถ้าหลุดมาปุ๊บเหยียบหัวเลยนะ
ไม่ทันหรอก
อ่ะโอเค ไปเลย
พี่โอหาเข้าอ่ะพี่โอ
เอาหาข้าวมาใส่มันใส่มันไอ้ปิดจับถุงนู้น
พี่ระวังขา
ไอ้อย่าวางนะ
แข็งแรง
ระวังมือระวังมือมือมือระวัง
เฮ้ยมึงเดี๋ยวนี่ดิ
พี่ดูเชือกให้หน่อยเชือกเชือกสายไฟก็ได้สายไฟอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเชือกก่อนพี่โอ
ต้องรัดต้องรัดไหนรัดเราจะเอาเชือกรัดไอ้นี่มันมาเข้ามาดิมึงเชื่อจริงๆกูจะปล่อยเดี๋ยวก็แดกแม่งเลย
มาด้วยกันดิครับ
แรงมันดีเนาะ
โอ้แรงเยอะพี่ตัวนิดเดียวมันยังเยอะเลยแรงอ่ะ
ยัดไปนะมันทั้ง
เข้ามาตั้งกระสอบไว้พี่ตั้งกระสอบไว้ตั้งไว้เลย
เดี๋ยวมันใส่ไปทั้งนั้นอ่ะเออ
มิดระวังมือมิดมิดมึงเอามือต่ำๆไอ้พี่มันลงมา
กูไม่เอาแล้วกูไม่กล้าก็เหยื่อ
พี่พี่พี่ขอเชือกพี่ไก่รถมาเท่าไหร่รถมาทั้งนี้มาทั้ง
เข้ามา
โอ้ยรับไว้มันก็นี่แล้ว
นี่ดีกว่าอีก
ใช่ มันไม่มีไอ้ที่มันเป็นเชือกเหรอเป็นอย่างเงี้ยเหรอ?